ยีนี่ก็จะเวนอมใส่กูอีกแล้วก็ มันสลับเลนแล้วน้องแต่กูไม่สลับนะกูตาย บุ้ม ปรุง กูยิงโดนใครไม่รู้
ไป เขาเล่นดักมันเพละ ไปด้วยไปด้วย เรียบร้อยล่ะเรียบร้อยดันล่างอย่าง
โซนให้พี่หน่อย
บนไม่สนใจหรอก อย่าพ่อมึง
ยาวยาวยาวได้ในนะเนี่ย
อย่าพ่อมึงอะ
จบเลยยังได้นะถ้ามันอมอ่ะ นี่ไง
เอา
นี่แหละที่แท้ทู
เอายังไม่จบเลย5 นาที
กูว่าชอบไอ้เหี้ยสูตรเนี่ย
5 นาที
เดี๋ยวสักพักเกมไม่นับไม่หลาวนะ
ไม่นับดาวให้กูอีก ไปยังได้อีกเกมนึง15% เดี๋ยวเปิดโหมดประหยัดแบตก่อน
ไวเกินนะดิ
เออไวเกิน แบตลดแค่2%เลย
กูดับห้าได้ไงวะเนี่ยไอ้กูคนยิงบ้านนะเว้ย
MVP มันต้องผมแล้วปะ
6 นาทีเองเหรอตอนนี้
5 นาที6 นาทีประมาณนั้นน่ะ